ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปกินฟินกินเที่ยวที่ไหนนะครับ ต้องคอยติดตามชมนะครับ แต่ถ้าเกิดได้บอกใบนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่นครนายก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  เราไปไหนครับ
นครนายกครับ
ไปด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ข้างหลังเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปอยู่ที่นครนายกค่ะ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาเป็นเวลา
2 ชั่วโมงเอ้ย2 ชั่วโมงได้
ประมาณ2 ชั่วโมง ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว
แล้วก็ออกมาตั้งแต่ 2 ชั่วโมง ถึงแล้วเหรอ หลังนี้เหรอ
ถึงแล้วครับ
เย่เย่เย่
เย้ถึงแล้ว ครับผมถึงที่นี่แล้วนะครับ
ถึงแล้วครับ
โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
คุณพ่อรออยู่แกจัดการไปเลย
โอเค รอช่างนะครับ
ไปเลย
ครับผมครับตัวนี้ก็พอจะซ่อมได้อยู่นะฮะตัวนี้ก็ซ่อมได้แต่ว่าตัวใหญ่ขนาดนี้นี่โอ้ยน้องไม่เคยซ่อมซื้อนะไปครับมีอีก แล้วมีเรือนี้โอ้โห ระหว่างที่ทุกคนกำลังทานข้าวอยู่อุ้ยดิฉันอ่ะนี่มีเรือนี้โอ้ยบ้านสร้างสุขดีปุ้งโอ้เรือนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่รู้ก็ซื้อมือสองมา
โอ้ แล้วก็มีเรือนี้นาฬิกาเยอะมากแสดงว่าเราเป็นคนที่มีรสนิยมสูงครับ อันนี้เสียไหมอันนี้ก็ต้องนะโอ้ดูสิ
นก
กุ๊กกู โอเค ครับก็น่าจะมี3ตัวนี้ครับที่จัดการให้ได้นี่ครับ3ตัวนี้ครับ
สมัครเราสอบแค่สอบถาม
ในระหว่างที่ทุกท่านกำลังดื่มด่ำนะครับ
ถ้าเรารับ ไปสอบถามไป
กับบรรยากาศ
แล้วเขาถึงจะส่ง
เราก็ ต้องมาจัด นี่ก็ เบียร์ อันนี้ก็เหล้า
โอเค เขาบอกค่ะ พี่สบายดีไหม
พี่สบายดี เนี่ย ยิ่งสบายกว่าใครเลย
เฮียสบายดีไหม
สบาย
สบาย โอเคดี โอเคดี คนนี้ก็โอเคดี เจเจสบายดี
happy เลยยิ้มปากบาน
ค่ะ นะคะไปดูคนไปดูนายช่างนายช่างใหญ่นายช่างใหญ่คุณตาตาคะเป็นยังไงบ้างคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยใช่ไหมคะหนึ่งเสร็จแล้วตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วครับเหลือแค่นี้ประกอบเสร็จก็เสร็จแล้วครับ
โอเค นะคะ ให้เป็นกำลังใจนะคะ
Dancing through the rhythm like there's no tomorrow.
ค่ะ
From highs to lows, I'm embracing the
ไม่มีชวนผู้หญิงชวนแต่ทอมมา ชวน ไปบอกถามพี่น้องเพื่อนทอมหรือว่าผู้หญิงทอมมึงก็ชวนแต่ทอมมาเนาะหรือว่าอย่างนี้ ไม่เคยมีผู้หญิงเลยนะอะไรเงี้ย
ก็ไม่บอกล่วงหน้าไงถ้าไม่งั้นก็จะได้ชวน
โสดเหรอ
ก็ต้องถ้าชวนใครมาก็ต้องเขาโสดโสดมาสิใช่ไหมอืม
สวัสดีครับ เขามีแต่คนตัวผอมๆกันเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้จะไปวิ่งเลยเนี่ย
เออ
อะไรวะเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่คนเดียวใช่ไหม
โอ้รู้สึก
เอาไว้เข้าไป โสดด้วยนะเดี๋ยวจะเอาไปดู
โอเคครับชอบไหมครับนาฬิกาที่ทำไว้ให้ ชอบนะครับ ชอบไหมครับ เดี๋ยวลงโซเชียลด้วยนะคนหล่อเนี่ย ก็ ใจของถูกใจนะครับแล้วก็ ใจด้วยเสร็จแล้วเรียบร้อย รับช็อปกรุบกริบกรุบกริบ